ตัวเองเดี๋ยวเปิดไฟก่อน
อะไร
เปิดไฟก่อน นี่
อะไร
เขาขอพักได้ไหม
ไม่ได้
เขาขอพัก
ไม่ได้
ขอขอพักสักอาทิตย์นึง
ไม่ได้
เหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่ ไม่
ขอพัก
ไม่
ลี่อะไรเหรอ เมื่อกี้พูดอะไร อะไร
ไม่ต้องใช้แล้วนะ
ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำอะไร จะทำอะไร
ไป
ไม่ไม่ปิดไม่เอาไม่เอาแฟนกำลังอาบน้ำนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะปิดไฟหรือเปล่าขนาดมันเป็นปจดนะอาบน้ำเสร็จแล้ว ไงเป่าผมต่อเฮ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เชียอะไรเนี่ยทิชชู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีเดี๋ยวทำอะไร
อ่ะก็ปิดไฟไง
ปิดทำไม
อ่ะ
เป็นเมนไม่ใช่เหรอ
ไม่
เป็นเมนไหม
เดี๋ยวมันก็จะหาย
อุ้ยอย่าดึงไม่เอาไม่เอาไม่
มานี่
ไม่
มานี่
ไม่รีบอย่าไม่เขานอนข้างนอกนะ ที่รักรี ปิดไฟหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิ้มอะไรยิ้มใส่แย่อะไร อะไร อะไรปิดไฟอะไร
เอาก็
เขาไม่เอาเขาปิดไฟจะนอนอะไรของลี่เนี่ยเขาปิดไฟจะนอน
ก็บอกว่าปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
ก็เขาง่วงอ่ะแล้วจะไปเปิดไฟทำไมน่ะ
เบื่อ
ปิดไฟเปิดไฟทำไม ไปไหนลี่ปิดไฟ อะไรเนี่ย เสียงอะไรวะ ทำอะไร เฮ้ยแฟนหลับแล้วว่ะวันนี้รอดว่ะ วันนี้รอด วันนี้รอด เฮ้ยอะไรเนี่ย
ปิดไฟเหรอ
ปิดไฟอะไร เฮ้ยเดี๋ยวนะมันก็หลับอยู่นะอะไรวะเนี่ย ลี่
ปิดไฟเหรอ
ปิดไฟอะไร
ปิดไฟเหรอ
ไม่
มาปิดไฟแล้วแล้ว
ผมไม่อยู่แล้ว ปลั๊กอยู่ไหน ลี่ไม่เอา
แม่จะไปไหน
ไม่ไม่ไม่พอแล้วไม่เอา ทำไมนอนงั้นน่ะ
แม่
อะไร
ที่เดิม
ที่เดิมอะไร
ปิดไฟ
อะไรนะ
ปิดไฟ
ไม่เดี๋ยวเขาทาครีมก่อนทาครีมแป๊บนึง
เต้
เฮ้ยเพื่อนโทรมาฮัลโหล
ไฟก่อน
จะเสร็จแล้วเนี่ย
บอกว่าให้มาปิดไฟ
เออรอกูก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปรอกูก่อนกูกำลังไป
มาปิดไฟ
โอ๊ย ปิดไฟอะไร โอ๊ยไม่ไม่เออ
ไฟ
อือหือดูมันทำ อะไรเนี่ยเอาทิชชู่มาวางไว้ทำไมเนี่ย ลี่เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรลี่ไม่เอาโอ๊ย ลี่ไม่เอาไม่เอาไม่ เอา เดี๋ยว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 อะไรเนี่ย ลี่ ทำอะไร เอ้า อะไรเนี่ย เดี๋ยว อะไร เอามาทำไมเนี่ย ฮะ เดี๋ยวลี่เดี๋ยวอะไรเนี่ย อะไร อะไร อะไรไม่เอา ไม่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 
มานี่
ไม่ นี่ เฮ้ขอโทษเขาไม่ทำอีกแล้วเฮ้เขาไม่ทำอีกแล้ว เขาไม่ทำอีกแล้วนะลี่ ลี่ ดีกันนะ
หาเงินก็ได้มา
อืม
ไปไหนไปไหนไปไหน
ไปเล่นเกม
ไม่ไปปิดไฟ
ปิดไฟทำไม
ก็เขาจะเอา
ไม่หมดอารมณ์แล้วไม่เอา
ไม่ปิดไฟ
อ๋อ ไปนะ
หนึ่งชั่วโมงก็ได้
หนึ่งชั่วโมง อ๋อ
ห้าสิบนาที
ไม่
ปิดไฟ เดี๋ยวนี้
เอาไป
หนึ่งนาทีก็ได้
ไม่
มาปิดไฟเดี๋ยวนี้
ไม่พอ ดิ
อะไร
ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร
อีกแล้วเหรอ นี่ไม่ได้ทำอะไร ทำอะไร
ไม่ทำอะไรเลย
หมกมุ่นเนาะ เห็นของเขาปะ
ฮะ
ทำอะไรเนี่ย
อาบน้ำเสร็จแล้ว
ทำไมนอนแบบนี้
อาบน้ำเสร็จแล้ว
อาบน้ำเสร็จแล้วคืออะไร
อาบน้ำเสร็จแล้วก็มานี่มา
ไปทำไม
ก็มาตรงนี้
ไปทำไมเหรอ ดีเป็นไร อะไรเนี่ยเรื่องแค่นี้เองน่ะ เรื่องแค่นี้เอง ทำไมต้องทำเป็นเรื่องใหญ่ด้วยอ่ะ ดี เออไปปิดไฟไปปิดไฟ แม่ง ฮ่า ดี รักนะ
อือหือ
รักมากๆนะ
ปิดไฟ
ฮะ
ปิดไฟ
ปิดไฟทำไม
ปิดไฟ
ปิดทำไม
บอกให้ปิดไฟ
ไม่
ปิดไฟ
ไม่
บอกให้มาปิดไฟ
ไม่ไม่ไม่หืมไม่อยากจะคิดวันนี้ฝนตกผมโดนอีกแน่ๆ <laughs> กลัวจังเลยอะถ้าผมเดินเข้าห้องไปเนี่ยผมว่าผมต้องโดนแน่ๆว่ะ
เฟ่
โอ้ยอะไร
ฝนตกอ่ะ
แล้วไง
ก็ปิดไฟได้นะฝ ตกพอดีเสียงดังได้
ฮะ
ตายได้
เสียงดังอะไร
ได้
เดี๋ยวหยุดหยุดอย่าก้าวมา อันไม่ ไม่ลี่ไม่ลี่เขาขังลี่เลยเลย ไม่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 เพิ่งอาบน้ำเสร็จกำลังจะมานั่งเล่นเกมนะก็มาถึงปุ๊บนั่งลงปั๊บ สังเกตอะไรไหม เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว สองขีดสองขีด มันที่ตรวจท้องเนี่ย ลี่มันเอามาวางอ่ะ ไปถามก่อน ลี่
อะไร
คืออะไร
สองขีด
ฮะ
สองขีด
อันนี้จริงหรือแกล้ง
จริง
จริงจังจริงจังแค่ไหน
ก็จริงจัง ไปแกล้งเพื่อ
ปิดไฟจนได้เรื่องสาระ
บ้า
สาระ
เออ
จริงนะ จริง จริงเหรอ จริงนะ